สวัสดีครับสำหรับคลิป Broken Arrow วันนี้ผมก็จะมาจัด Tier list ของ Faction สหรัฐอเมริกากันนะครับ จะเป็นการจัด Tier list ครั้งสุดท้ายก่อนตัว ดี แอล ซี Baltic Airlines จะ drop นะครับ ซึ่งตัว ดี แอล ซี ตอนนี้เขาบอกว่าขอแค่ตัดเสียงใส่เสียงอะไรนิดหน่อยก็พร้อมที่จะลงในเวลาอีกไม่นานอ่ะเข้าเรื่องเรากันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Faction อเมริกาผมก็เป็น faction ที่ผมก็ main นะครับ เพราะว่าเพื่อนผมหลายคนก็ main faction อเมริกากัน เลยเล่นมักจะเล่นเป็นประจำซึ่ง faction อเมริกาก็มี สิบ สเปคนะครับ อ่า ก็ผมก็จะแบ่งเป็นอยู่ ห้าอันดับโคตรดี เก่งใช้ได้ พอไปรอด แล้วก็ให้เพื่อนช่วยยืนแนวนะครับ อ่า เรามาดูเพื่อนช่วยยืนแนวกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวสเปคที่จะอยู่ในเพื่อนช่วยยืนแนวนะครับ ก็จะเป็น Special Force แล้วก็ Airborne นะ อ่า มาดูกันนะครับ Special Force แล้วก็ Airborne ทำไมถึงผมให้อยู่ตรงนี้ อ่า มาดูกัน Special Force Airborne อ่ะ คือบอกตรงๆ deck เนี้ย ข้อดีของมันก็คือเครื่องบินเยอะ ฮอเยอะ แล้วก็ทหารก็คือมีเลือกให้เยอะ แค่นั้นจริงๆ ส่วนที่เหลือก็คือมีปัญหาเรื่อง transport เลื่อนยานเกราะ มีแค่ เอ็ม แปด เท่านั้น แล้วก็แท็บ supply ที่จะเป็นปัญหาตลอดนะครับสำหรับ deck ที่เล่นกับ Special Force แท็บ support ของคุณจะน้อยมาก จะเป็นปัญหาเลยแหละ นั่นทำให้ความ flexible หรือความยืดหยุ่นของ deck คุณอะน้อยลงนะ คือคุณก็มีของดีแหละ แต่ของดีใน deck Airborne แล้วก็ Special Force อะมันมีแค่เฮลิคอปเตอร์ ซึ่งศัตรูออก เอ มาแท็บเฮลิคอปเตอร์ก็เล่นไม่ได้ แท็บทหารราบภาคพื้น ถ้าคุณไม่มียานพาหนะไปส่งทหารราบ ทหารราบก็อยู่ในที่โล่งแล้วก็ตายนะครับ โดนยิงตาย คือแบบ staying power ความสามารถในการยืนแนวของคุณอะแทบจะน้อยมาก คือถ้าคุณเล่นแบบสาย support ออกเครื่องบินให้พยายามแบบวิ่งทั่วแนวด้วยฮอของคุณอะแล้วพยายามแบบหาเป้าหมายที่นอกระยะ เอ เอ ได้อะก็พอที่จะเห็นผลอยู่นะ อย่างที่ตาดีโมได้นะแต่ว่าตาดีโมคือมีเพื่อนคอยค้ำให้นะ นี่แหละ ก็เลยผมก็เลยให้ Special Force Airborne อะอยู่ที่ที่ต่ำที่สุดนะครับ คือให้เพื่อนยืนแนวให้นะต่อมากันเลยดีกว่า Special Force กับ Marine พอไปรอด อาจจะพออยู่ระดับพอใช้ได้ แต่ผมให้พอไปรอดไปก่อนนะครับ จะได้แยก tier กันให้เห็นนะ Special Force แล้วก็ Marine นะครับ มาดูกันนะครับอ่ามาอยู่ตรงไหนอ่ะ Special Force Marine คือภาพรวมของมันอ่ะเป็น deck ที่ทหารราบเก่งที่สุดนะครับ ถ้าวัดกันที่ทหารราบอย่างเดียว ทหารราบคือโหดมาก ทั้ง Marine ที่ cost effective คุ้มค่า แล้วก็ตัวหนา แล้วก็ Special Force เรื่องความโหดนะครับ ก็ถือว่าเป็น deck ทหารราบที่โหดมากเนี่ย Delta Force Marine ซี คิว ซี Ranger เอ จี แอล Ranger Small Small Team ทุกอย่างเรื่องทหารราบ deck นี้ผมให้ top แต่เรื่อง Transport ก็คือ อาจจะเป็นปัญหาหน่อยเพราะว่า Transport ของคุณอะใช้ของ Marine ใช่ไหมอยากได้รถเร็ว เอ ซี วี ก็คือมีราคาที่ค่อนข้างจะแพงนะครับ แบบตัวนี้ก็คือตัวที่เขาเอามาบ่อยก็ติด Boost Matter สอง แล้วก็อัพเกราะเสริม แต่ราคาก็ แปดสิบ point ซึ่งมัน แพงระดับหนึ่งเลยทีเดียว ส่วนเรื่องยานพาหนะที่เหลือก็คือจะเป็นไอตัว เอ วี พี พวกนี้ของ Marine ที่ขนมาได้เยอะแต่มันช้า ส่วนรถที่เหลือก็รถของ Special Force ซึ่งเป็นรถบรรทุกอะแบบไม่มีเกราะก็คือ อย่าไปพูดถึงมันนะลูก นั่นแหละ อ่าแต่ คือคือมันดีขึ้นมาหน่อยนะ มันดีขึ้นมาหน่อย แต่มันยังคงปัญหา เหมือน Airborne แล้วก็ Special Force ก็คือแท็บ Support ของคุณคือคุณจะมีปัญหา นะ เพราะว่าเอามาได้น้อยแปลว่าถ้าเราอยากเล่นแพ็กสองในการคุ้มกะลาคือ เราอาจจะเอา แลบ เอ ดี มาได้แค่คันเดียวเท่านั้น ส่วนรถ supply ก็คือแบบ <laughs> ต้องกัดฟันนะครับ อาจจะมาได้น้อย แล้วก็อย่าลืมเอา smoke มาด้วยนะ เพราะว่า smoke เป็นสิ่งที่สำคัญก็คืออย่างน้อยคือ คุณ ปิดพื้นที่ไม่ให้รถของศัตรูมายิงทหารง่อยๆของคุณอ่ะ แต่มันก็ดีกว่า Airborne มาหน่อยเพราะว่าคุณมีพอมีรถถังให้เล่นอ่ะแต่มันก็น้อยอยู่ดีมีแค่พันสล็อตนะครับพันแต้มนะ ส่วนฮอก็เหมือนกับ Airborne แล้วก็ Special Force แต่ว่าฮอของคุณคือจะบางลงนะครับ เพราะว่าฮอของ Special Force แล้วก็ ของ Marine อ่ะจะเลือดแค่ สิบสอง แล้วก็ไม่ใช่แบบฮอ Apache ที่มันจะพอทน ทน จรวดของศัตรูก็เท่านี้แหละนะ ก็ความยืดหยุ่นก็ มันยังไม่สุดอะ Transport ยังไม่ดีพอนะสำหรับผม แล้วก็ ส่วนแท็บ Support ก็ค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะ ก็นี่แหละก็เลยให้อยู่ระดับที่พอใช้ คือ พอไปรอดนะ แต่ว่ามีปัญหานะของ Marine Special Force จัดมานะครับอพอไปรอดอีกตัวหนึ่ง พอไปรอดอีกตัวหนึ่งผมก็ จะให้เป็น Armor แล้วก็ Striker นะครับ ตัวนี้อ่ะอยู่ที่พอไปรอด ซึ่งปัญหาของ Armor แล้วก็ Striker นะครับอ่าพูดถึง Striker ก่อน ผมใช้เป็นคำว่า stroke นะครับ ที่แปลว่าหลอดเลือด <laughs> หลอดเลือดแตกอ่า stroke อ่า Armor แล้วก็ Striker นะครับ หรือ Armor Cap คือเป็น deck ที่ตู้ไปหน่อย เวลาต่อสู้คือเป็นคนที่ซอยยับยับอะแต่ว่าแบบไม่ค่อยมีทิศทาง ไม่ค่อยมีแบบชั้นเชิงนะครับ เพราะว่า deck เนี้ย Armor Striker มี ความแข็งแกร่งด้านยานเกราะที่ถือว่ายอดเยี่ยม แต่ มามีปัญหาเรื่องตา แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องฮอทำให้ความสามารถในการแบบ มองเห็นศัตรูหรือว่าคาดเดาตำแหน่งก็คือจะน้อยลง แล้วก็เวลาที่ศัตรูอาจจะแบบหลุดเข้ามาแล้วอะไรพวกนี้เราจะไม่มีฮอไปออกเพื่อไปแบบ deny หรือว่าหยุดศัตรูไว้ได้ทันนะครับ คือเป็น deck ที่จะช้ามองไม่ค่อยเห็นง่ายๆ แต่ถ้ามาสู้ซึ่งหน้าผมว่าเป็น deck ที่ดีระดับหนึ่งเลย หรือว่าถ้าคุณเป็นอยากเล่นสายปืนใหญ่ก็เป็น deck ที่มีช่อง support ให้เยอะที่สุด แต่ผมไม่แนะนำเล่น ไม่แนะนำให้มือใหม่ไปสายปืนใหญ่นะครับ อันนี้ส่วนตัวนะ ก็ถ้าพูดแนะนำนะครับก็ Cavalry Scout รถ ไอตัว เอ็ม สาม เอ สี่ Stryker อาร์ บี ของหนักๆเลื่อนยานพาหนะภาคพื้น คือ deck นี้มีให้หมด Trooper อะไรพวกนี้มี Bradley ให้ spam มี Dragon Trophy ที่สามารถจัดหามาได้เยอะ แล้วก็รถถัง แบบมีทั้ง Booker แล้วก็รถถังอย่างเซฟปีสามคือเป็น combo ที่ ภาคพื้นนี่คือแบบดีมากอ่ะ แต่ก็แลกมากับที่ว่าคุณจะไม่มีฮอ ซึ่งก็ อาจจะถ้าคุณไม่ได้เล่นฮอเยอะ deck นี้ก็อาจจะเป็น deck ที่ น่าสนใจเพราะว่าทั้งพาหนะและก็ tap support ก็คือไม่ได้แย่นะ นั่นแหละครับ ก็เลยให้พอไปรอดไป ที่จริงอ่ะอาจจะอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะ ขึ้นมาหน่อย ผมมองว่า deck นี้ ดีกว่า Marine Special Force เพราะว่าพอช่วยเรื่อง ช่วยเพื่อนเรื่องยานเกราะแล้วก็เรื่องการหยอดปืนใหญ่หยอด supply ให้เพื่อนน่ะถือว่าโอเคอยู่พอใช้ได้นะ ถัดมานะครับ อันนี้จะอยู่ระดับดีแล้วก็คือจะเป็นตัวของ Special Force Armor อ่ะตัวเนี้ยตอนที่ patch ออกมาใหม่ๆ ตัวเนี้ยคือโคตรดีเลย meta จนกระทั่งเขา nerf เรื่องราคาของหน่วย Special Force ลง แล้วก็พวกแพ็คสองอะไรพวกนี้เขาก็ nerf ราคาให้มันแพงขึ้น ทำให้ตอนนี้สำหรับผมอะผมมองว่า Special Force Armor อยู่อันดับที่เก่งนะ อ่า ไม่ได้โกแบบไม่ได้แบบ top tier ต่อไปนะ ก็ Armor Special Force นะครับ Armor Special Force อ่ะคือ ทั้ง สอง สเปคเลย Armor แล้วก็ Special Force มันปิดจุดอ่อนซึ่งกันและกัน Special Force ปิดจุดอ่อนเนื้อทหารราบของ Deck Armor ส่วน Deck Armor ก็ปิดจุดอ่อนของ Deck Special Force ที่ไม่มีเรื่องรถถังแล้วก็ยานเกราะดีๆให้ใช้ ซึ่ง Special Force ก็นอกจากมอบเรื่องทหารราบที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ยังมอบตาที่ดีด้วย นั่นทำให้เรามีทั้ง Sentinel มีทั้ง Green Beret Ranger Sniper ซึ่งสามารถเอามาใช้ร่วมเล่นกับพวกรถ อ่าพวก Bradley Recon หรือปืนใหญ่ Paladin ใช้เลเซอร์ชี้เป้าได้ โดยเฉพาะถ้าคุณอยากอัพเป็น Iron Thunder แต่ก็นั่นแหละ พอเขา nerf ของบางอย่างไปเรื่องราคา จุดอ่อนของ Special Force ก็ถือบังเกิดขึ้น เพราะว่า Special Force มันมีสล็อตที่น้อยใช่ไหม พอเราอัพเรื่องราคา มันไม่ใช่ราคาที่เราต้องจ่ายเพื่อเพื่อให้ออก unit มานะครับ มันคือราคาที่เราต้องจ่ายเพื่อให้มันอยู่ใน deck ของเราด้วย นั่นแปลว่าณปัจจุบันนะครับ deck ในแท็บ support เนี่ยก็คือจะค่อนข้างที่จะแน่นนะ เพราะว่าแพ็คเราก็เอาไป สอง ตัวอยู่แล้วอะแล้วก็เราก็อยากได้ปืนใหญ่แต่ว่าเราแบบอาจจะใส่ Iron Thunder ไม่ได้นะอ่าเราก็อยากได้ชอร์แลแต่มันก็ไม่พอนะครับ เพราะว่าสล็อตเราค่อนข้างที่จะจำกัดนะอ่านี่แหละก็จะเป็นปัญหาของ Armor Special Force อ่าแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของ Armor แล้วก็ Special Force คือทหาร Special Force มันมีราคาที่จะแพงระดับหนึ่ง แล้วก็รถ Special Force ที่มักจะใช้ combo กันอ่ะก็คือตัว เอ เอ็ม พี วี ซึ่งราคามันค่อนข้างที่จะแพงระดับหนึ่งนะครับ ถ้าคุณเสียก็คือ ถ้าคุณเสียรถคันนี้พร้อมกับทหารใน Special Force อ่ะ คุณจะเจ็บหนักมากนะ แล้วทหาร Special Force บอกก่อนเออเลยว่าแบบมันหกนายอ่ะคือมันจะโดนปาดง่ายทำให้แบบถ้าคุณใช้ไม่มาระวังนะครับ แล้วคุณเสีย unit ไปอ่ะ เค ดี ของคุณอ่ะจะลดฮวบอย่างเห็นได้ชัดนะ แต่ภาพรวมก็คือว่าเป็น deck ที่โอเคนะครับ ถือว่าดีอ่า Armor Special Force นะครับ มีตัวไหนที่อยู่กับ Special Force อีกไหมเอ่ยนะอืมนี่ อ่ะอันสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็คือ Special Force แล้วก็ Striker นะครับ Special Force แล้วก็ Striker อ่าอันนี้ผมให้อยู่ในระดับที่เก่งนะครับ เก่งไปก่อน อ่า มาดูกัน Striker แล้วก็ Special Force นะครับนะก็ภาพรวมก็คือเป็น deck ที่เอาข้อดีของ Striker เรื่อง Transport มาเสริมให้กับ Special Force ทำให้ combo นี้เป็น combo ที่เน้นการโจมตีได้อย่างรวดเร็วนะครับอ่าจุดเด่นของ combo นี้ก่อนอ่า deck นี้ความสามารถในการยึดพื้นที่ถือว่าดีมาก เพราะรถอย่าง Striker เข้ามาเสริมทัพให้กับพวกหน่วย Special Force ที่สำคัญคือตัว Apache ที่อยู่ใน deck Special Force อ่ะคือมันก็สามารถไปเสริมรถล้อยางได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า Striker มันไม่มีฮอเราก็มี Comanche ไปโปะนะ เรื่องการยึดพื้นที่ตอนต้นเกมถือว่าดีเยี่ยมนะ แล้วเราก็จะมี Booker ให้ซึ่งถือว่าเป็นรถที่ดีมากนะ ก็ combo ได้ดีเลยทีเดียว แต่ปัญหาคือพอเริ่มกลางเกมอะไรศัตรูเริ่มเซตแนว พวกยานเกราะแล้วก็แนว เอ เอ แถบฮอก็จะเริ่มหมด และจากนั้นคือถ้าเราจะสู้กับยานเกราะคือเราต้องอาศัยพวก Stryker เอ ที จี เอ็ม แล้วก็ Booker ในการแบบยื้อพื้นที่ แล้วก็มีพวก Trooper ในการยิงพวก Javelin อะไรพวกเนี้ย แต่ส่วนสำคัญก็คือคุณต้องเล่นทัพฟ้าเครื่องอย่าง Viper เอฟ สามสิบห้า เอ นะ อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณต้องเล่นให้ได้ แล้วคุณต้องใช้ประโยชน์ให้ดีที่สุดสำหรับ Striker แล้วก็ Special Force เพราะแท็บเครื่องบินของคุณอ่ะ ผมมองว่า Striker Special Force อ่ะน่าจะมีแท็บเครื่องบินที่ดีที่สุดในของสหรัฐอเมริกานะ เพราะว่าถ้าผมพูดตรงๆอ่ะคุณมีทั้ง ซี เจ Fighting Falcon เอฟ สามสิบห้า เอ Viper สี่ลำนี้ผมมองว่าเป็นเครื่องบินที่ meta มากๆของสหรัฐอเมริกา แต่ข้อเสียคือคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องคุณต้องใช้เครื่อง Raptor ซึ่งราคาอาจจะค่อนข้างจะแพงนะครับ ผมอันเนี้ยผมก็พยายามโมให้ถูกที่สุดแล้วก็คือติด เจ แดม ไปให้หนึ่งลูกด้วย เพื่อให้แบบราคามันถูกลงนะครับ ก็อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า คือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่แพงนี่แหละก็อาจจะเป็นปัญหาเล็กๆของอ่า Striker Special Force นะ ก็ภาพรวมนะ สรุปง่ายๆ ถ้าคุณอยากเน้นเร็ว เน้นตีแรงๆ แล้วก็สนับสนุนด้วยเครื่องบินที่ดีกว่าไอ Airborne แล้วก็ Special Force อ่ะ ผมแนะนำ deck นี้ Striker Special Force นะแล้วถัดมานะครับ อันนี้ผมก็จบกับพวก Special Force ไปแล้ว ผมก็เหมือนตัดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อ่ามาดูส่วนที่เหลือกัน อ่าส่วนที่เหลือ Marine Airborne Marine Airborne Marine Airborne ผมว่าอยู่ในระดับที่โคตรดีนะ โคตรดีไม่ก็เก่งอ่ะ คือถ้าอยู่ในเก่งก็คือแบบอยู่สุดอ่ะ ผมว่าให้อยู่โคตรดีดีกว่า ไปดูกันเลยนะครับ อ่า Marine Marine Airborne อยู่ตรงไหนเอ่ย หรือว่าผมไม่ได้สร้าง deck มานะ อันนี้ไง Marine Airborne คือจุดเด่นของ Marine Airborne อ่ะ คือมันเอาความยืดหยุ่นเรื่องด้านแถบทหารราบมาของพวก Airborne แล้วก็เสริมด้วยแถบทหารราบความเก่งของ Marine อ่ะ คือคุณมีทั้ง Airborne ที่ Cost Effective มาก Weapon Squad ซึ่งมีสอง Javelin นะ และจากนั้นก็ S R A แล้วก็ Marine Raider ซี คิว ซี มีรถถังที่ดีให้ใช้แล้วอย่างพวก เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง F E P Trophy เอ็ม หนึ่ง เอช ซี หรือว่า Thunderbolt ก็ใช้ได้ ปืนใหญ่สล็อตคุณก็พอมีให้แล้วไม่ไม่น้อยเหมือนที่คุณไปจับกับ Special Force อ่าถือว่าภาพรวมก็คือโอเค แล้วคอคุณอ่ะก็ถือว่าโอเคมากนะ แต่อาจจะมีข้อเสียก็คือเรื่อง Transport ของคุณ Transport ของคุณก็คือต้องต้องกัดฟันใช้ เอ ซี วี สามสิบ นะ เนี่ยแหละผมมองว่าอาจจะเป็นปัญหานะ แต่เรื่องเรื่องฮอของคุณอะคือผมมองว่าน่าจะ ระดับ ระดับดีเลยทีเดียวนะ ดีดีค่อนข้างจะดี ส่วนแท็บเครื่องบินของคุณผมว่ามองว่าน่าจะ tier พอๆกับไอ้ Stryker Special Force เลย แต่ขาดแค่พวก เอฟ สามสิบห้า เครื่องบินล่องหนที่มันจะทิ้ง bomb นะครับ ซึ่งเครื่องบินของเราอ่ะก็คือจะใช้พวก Stryker ในการทิ้งไม่ก็ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ซึ่ง อี เอ็กซ์ อ่ะอ่านี่ส่วนตัวของผมนะ ผมมองว่า loadout ที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือการติด JASSM สามลูก HAM HAM RAM แล้วก็ ตัวเนี้ยโมให้ หกสิบ point ราคาจะได้ถูกๆหน่อย แต่ว่าคุณจะโมให้มันแพงขึ้นไปก็ได้ แต่ผมมองว่าติดให้มันราคา ห้าร้อย point กำลังดี ติด HAM ไป HAM ไปสองลูก แล้วก็JASSM สามลูก คือใช้ตัวเนี้ยบอกบอกตามตรงนะ มันสามารถทำแต้มได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เพราะว่าเวลาคุณยิง cruise missile ออกไปอ่ะ มันก็จะมี seed ตามไปด้วย ซึ่งศัตรูมันก็ต้องปิดพวก เอ เอ มันทำให้ cruise missile ของคุณอ่ะ มันมีโอกาสเข้าเป้าก็เป็นตัวที่ดี แล้ว tab ของคุณ air tab ของคุณอ่ะก็มีให้เยอะ ก็ เป็น เป็น faction เป็นสเปคที่ถือว่า top ระดับหนึ่งนะ อ่าอันนี้เอาตรงๆ เอาล่ะ มาต่อกันนะครับ Armor Airborne Armor Airborne ผมมองว่าให้อยู่ระดับ top ของเก่งเลยดีกว่า Armor Airborne อ่า Armor Airborne ผมมองว่าเป็น deck ที่เป็น deck ที่ standard ที่สุดแล้วนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ Armor Airborne นี้คือข้อดีของมันอ่ะ ภาพรวมนะก็คือมีฮอที่โอเคนะครับ อย่าง Apache แล้วก็เครื่องบินที่ พอพอใช้งานได้ในการแบบทิ้งทิ้ง bomb แล้วก็ของน่านฟ้าก็โอเค ก็คือส่วนทหารราบนะครับ ทหารราบก็คือเกือบดีเอาตรงๆ มันเกือบดี เพราะปัญหาคือสล็อตมัน แอบน้อยไปเล็กน้อยนะครับ คือ มันเกือบ top แล้วอะ เพราะว่าปัญหานะ ที่ผมเวลาสร้าง deck ในแท็บเนี้ยในแท็บทหารราบคือสล็อตของเราจะดูแบบ น้อยไปหน่อยอะ คือมันขาดอีกนิดเดียวอะนิดเดียวจริงๆ ก็คือผมอยากได้รถคันนี้สักสี่คันอะ แล้วก็รถเพิ่มคันนี้ไปอีกสักหนึ่งคันอะแต่ว่ามันทำไม่ได้เพราะว่าสล็อตมันจะเต็ม เพราะว่า ไอ Airborne แล้วก็พวก Weapon Squad อะมันค่อนข้างจะมีราคาระดับหนึ่งนะ แต่ภาพรวมก็คือความอเนกประสงค์ของแก๊ง Airborne อ่ะมันทำให้มันยืดหยุ่นอ่ะคือเป็น deck ที่ top tier แล้วก็เบนอ่ะที่เป็น top อันดับหนึ่งของ Broken Arrow ก็เล่น deck นี้อยู่สักพักเลยเลยทีเดียวนะครับ ก็ Armor Airborne เป็น deck ที่หนึ่งใน deck ที่ผมแนะนำอ่ะจุดอ่อนไม่ค่อยเยอะเอาตรงๆนะแทบจะ top เลยทีเดียว ที่จริง Armor ผมว่า Armor Airborne อ่ะผมว่าอยู่ตรงนี้ได้อื ให้อยู่ตรงนี้ไปดีกว่าเก่งนะ เพราะว่าเรื่องแท็บ Transport นิดเดียวนิดเดียว เกือบแล้วเกือบโคตรดีนะอ่ามาต่อกันเลยนะครับ Airborne แล้วก็ Cav Airborne แล้วก็ Cav ตัวนี้จะให้ผมอยู่นะ ผมว่าอาจจะอยู่ประมาณเก่ง เก่งแบบไม่ก็อยู่ประมาณใช้ได้นะ ตัวนี้คือมันอยู่ระหว่างกันอะอันนี้สำหรับส่วนสำหรับผมเลยนะ ผมให้อยู่ในแท็บใช้ได้อยู่แต่ว่าอยู่ระดับ top ของใช้ได้ Stryker Airborne นะครับ Stryker Airborne อะที่ผมให้อยู่ระดับที่เก่งอะเกือบ top แล้ว คือมันมีปัญหาอย่างเดียวก็คือความสามารถในการต้านยานเกราะนะ เพราะว่ายานเกราะของคุณอ่ะคุณมีแค่ Booker แล้วก็ เอ็ม แปด Thunderbolt ซึ่งบางทีมันบางไปหน่อย ถ้าศัตรูมันเล่นยานเกราะเยอะแล้วคุณ trade มันไม่ดี คือคุณจะโดน snowball เรื่องยานเกราะ แต่ถึงจะมีจุดอ่อนแบบนี้คุณก็แลกมากับที่คุณจะมีพวก Trooper นะครับ แล้วก็รถดา Dragon ในการแบบตีแนวตอนต้นเกม ซึ่งเมื่อคุณตีแนวตอนต้นเกมได้ คุณก็สามารถวางพวกเว็บทีอย่างโท สอง เอ แล้วก็ทหารที่ดีอย่าง Airborne ก็พร้อมที่จะแบบรับช่วงต่อนะครับ ส่วนเรื่องแท็บเครื่องบินมีแท็บของพวก Airborne แล้วก็พวกอย่าง เอฟ สิบหก Viper อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็น combo ที่โอเคเหมือนกันนะ แล้วก็แท็บ support ที่ถือว่ามีให้เยอะนะครับ มีทั้ง Brutus แล้วก็คุณก็สามารถเล่น HIMARS ได้ด้วย คือแท็บ support ก็ถือว่าดีเฮลิคอปเตอร์ก็โอเค เพราะว่ามี Apache นะแต่ค่าอย่างเดียวแหละก็แค่รถถัง ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดาย เพราะว่าปืนรถถัง Booker ก็ไม่ได้เรื่องนะ ต้องใช้ autocannon autocannon ดีกว่า ส่วน Thunderbolt เอ็ม แปด บางทีมันก็บางไปหน่อยนะแต่ภาพรวมก็คือว่าเป็น deck ที่ดูดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะ Stryker Airborne พูดมาแบบนี้แล้วผมมองว่าให้มันอยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยดีกว่า เก่งเก่ง แต่ว่าอาจจะอยู่ในระดับที่ low ที่สุดนะ Marine Armor โอ จี ของเกมนี้ครับ Marine Armor Deck โอ จี นะครับ deck ที่มาตั้งแต่ Open Beta ครั้งแรก Armor Marine เป็น deck ที่สำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้เล่น deck นี้เลย ครอบคลุมทุกอย่างอาจจะไม่สุดสักอย่าง แต่เป็น deck ที่ถือว่า strong นะครับ แข็งแรง เพราะ deck นี้คุณมีทหาร Core Effective ที่ดี แล้วก็ยานเกราะจาก Armor ในการช่วยสนับสนุนทหารของคุณ แล้วคุณก็พอมีศักยภาพที่อยากจะเล่นเร็วได้อย่างพวก เอ ซี วี นะครับไอ้รถคันนี้หรือว่าไอ้ตัวรถอย่างแลบอ่ะคุณก็สามารถเริ่มเล่นต้นเกมที่เล่นเกมเร็วได้ด้วยรถล้อยางพวกนี้นะ แล้วก็เรื่องเฮลิคอปเตอร์ของคุณก็มีพวก Viper แล้วก็ Cobra และพวกนี้ถึงแม้จะเป็นฮอที่อาจจะบางอ่ะแต่ว่าก็คือฮอนี่แหละก็ช่วยเสริมทัพ ส่วนเครื่องบินก็พอ พอมีเพื่อมีไว้อะมีไว้ป้องกันตัวได้อย่าง เอฟ สิบแปด Hornet แล้วก็ เอฟ สามสิบห้า นะครับ ที่ตอนนี้ก็แนะนำติด เจ โซ ไม่ก็ J-Dam ก็ได้ ที่จริงมันควรผมควรติด เจ โซ สองลูกนะนะ เป็นเครื่องบินทิ้งบอมไป อ้อผมติดแบบนี้ <laughs> ผมรู้แล้วว่าทำไมผมติดแบบนี้ อ่าติด JDAM เพื่อเพิ่มเป็น ทิ้งระเบิด เพราะว่าเวลาผมใช้ผมก็เลเซอร์ชี้เป้าใส่เป้าหมายอยู่แล้ว ส่วน เจ โซ ก็คือให้มันยางแตกนะอ่า ส่วน Harrier ก็เอา Maverick ไป ก็เป็น deck โอ จี ที่โอเคนะครับ ถึงแม้ผมจะไม่ค่อยแตะมาสักพักอะแต่ผมบอกเลยว่า ค่อนข้างเป็น deck ที่ยืดหยุ่น แล้วก็คนเล่นเก่งๆหลายคนในดิสไทยนะครับอ่าที่ผมรู้จักก็เล่น Armor Marine กันเยอะนะ ก็เป็น deck ที่โอเคเลยทีเดียวนะ โอ จี deck อืม เออแล้วก็แท็บ support ก็คือ ถ้าถ้าผู้เล่นใหม่อยากมาเล่นอ่ะ ผมแนะนำ deck Armor Marine ครอบคลุมสุดนะ อ่า แล้วก็มีแท็บปืนใหญ่ให้เล่นเยอะด้วย อ่า นั่นแหละครับ ก็ แท็บ Armor Marine ผมก็จะให้เป็นโคตรดีไปนะครับ ที่จริงอันนี้ Marine มี สอง ตัวเลยก็คือมีทั้ง Marine Airborne Marine Special Force นะ <laughs> และอันสุดท้ายนะครับ Marine Cavalry ผมบอกเลยโคตรดี top tier นะ แล้วก็เป็น deck ที่ผม main ด้วยก็คือจะโดน bias ด้วยนะครับ อ่า อ่า แล้วผมจะผมขอพูดไอ deck นี้ยาวๆเลยก็แล้วกันนะครับ ไอ Marine แล้วก็ Striker นะ Marine Striker ถ้าเรื่องความยืดหยุ่นผมคิดว่า deck นี้ อาจจะเป็นรองแค่ Armor Marine แต่ถ้าคุณชอบเน้นบุกเร็วเล่นเร็ว ตีเร็วๆนะครับ ตอนต้นเกมผมว่า deck นี้ดีที่สุด เพราะว่าคุณมีทั้ง Trooper ที่นั่งมากับรถเร็วอย่าง Dragon ไต้ฝุ่น และจากนั้นคุณก็เสริมทัพด้วย Assault Small Team ตอน late game นะ คือศักยภาพด้านทหารราบของคุณคือโอเคมากนะ มีทั้งความเร็วแล้วก็ความยืดหยุ่นความหนาของ Marine ส่วนเรื่องยานเกราะคุณก็ไม่มีปัญหาเหมือนพวก Airborne เพราะว่าคุณมีรถถังอย่าง เอ็ม หนึ่ง f e b Trophy แล้วก็ไอตัว เอช ซี ให้เล่น อ่า แล้วก็จะเสริมทับด้วย Booker ปืน ห้าสิบ มิล ซึ่งกระทืบทุกอย่างนะ ถ้ามันอยู่ในระยะ ส่วนเรื่องแท็บ support ก็คือแบบโอเค คุณมีทั้งแคฟเฟ่ไว้แบบคาร์บ๊อบนะ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆ หรือว่าไฮมา ถ้าคุณอยากใช้เลเซอร์ชี้เป้ายิงจากระยะไกล อ่า นะ คือแบบโอเคมาก แล้วคุณก็ยังพอมีฮอก็เหมือนในแท็บ Armor Marine แหละ อืม พอมีฮอให้แบบปิดจุดอ่อนนะครับ เวลาคุณมีปัญหาตัวอะไรลักลอบเข้ามา แล้วก็ Air Tap ของคุณอ่ะก็เสริมทับด้วยของ Marine แล้วก็ Striker ซึ่งทำให้ Air Tap ของคุณอ่ะมีความยืดหยุ่นมากกว่าไอ้ Armor Marine ซึ่ง Air Tap พวกนั้นอ่ะจะเป็น Air Tap ที่เน้นใช้งานเพื่อป้องกันตัวแล้วก็พอสนับสนุนได้แบบกลางๆนะครับ แต่ถ้าคุณมาเล่น Marine แล้วก็ Striker คุณสามารถแบบเล่นแอร์ได้อย่างเต็มที่มีทั้ง ซี เจ เอฟ สามสิบห้า Viper พร้อมนะอ่านี่แหละ ก็เป็น deck ที่หนึ่งใน deck ที่ผมภาคภูมิใจนะครับ <laughs> Marine Striker อ่ะนั่นแหละ ก็นี่นะครับทั้ง tier list ของผม ก็โคตรดี ถ้าสรุปง่ายๆ ถ้าคุณยืนแนวให้เพื่อนช่วยนี่เลย <laughs> Airborne Special Force พอไปรอดนะครับ มีจุดอ่อนก็ Marine Special Force พอใช้ได้ผมมองให้เป็น Armor แล้วก็ Striker ส่วนเก่งแล้วก็แนะนำอ่ะเป็น deck ที่หลายคนจะจับกันนะก็นั่นแหละ Airborne Striker Striker Special Force Armor Special Force แล้วก็ Armor Airborne ส่วน Top Tier ก็คือ Marine Marine จับกับทุกอย่าง Marine จับกับ Airborne Marine จับกับ Armor แล้วก็ Marine จับ Striker นะครับ นี่แหละก็จะเป็น สาม กษัตริย์ที่จะอยู่ด้านบนสุดนะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอตัวแค่นี้แหละ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากที่ฟังผมแยบมาถึงตรงนี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ